มีปัญหาเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับผม
เป็นมานานกี่ปีแล้วครับ
จริงๆแล้วผมเป็นมาตั้งแต่ พุทยังไม่ใช่เป็นมะเร็งนะครับเป็นริดสีดวงก่อนครับ
เริ่มต้นเป็นริดสีดวง
ครับเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนะครับประมาณ20กว่าครับ
ประมาณ20กว่า
ครับผม
ตอนนั้นสักปีไหนดีฮะ
โอ้ตอนนี้ผมอายุ60แล้วครับ
60ประมาณ20กว่าก็40ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
อ้าว40ปีที่แล้วเป็นเริ่มจากริดสีดวง
ครับ
เสร็จแล้ว
คืออยากจะบอกว่าผมเป็นคนพฤติกรรมแบบน้ำไม่ค่อยทานผักไม่ชอบ
ไม่ดื่มน้ำไม่ทานผัก
ครับก็คือไม่มีไฟเบอร์ที่เป็นกากอาหาร
เนื้อสัตว์อย่างเดียว
ครับ
อ่าฮะ
ทานเนื้อสัตว์อะไรแต่ผมจะไม่ทานสัตว์ใหญ่นะ
พฤติกรรมบริโภคเป็นยังไงฮะ
ก็อย่างที่ว่าก็คือว่าทานน้ำน้อย แล้วก็ผักไม่ค่อยทาน
การขับถ่าย
การขับถ่ายก็ทำให้เป็น
ก็ กี่วันครั้งจำได้ไหมตอนนั้น
ริดสีดวง ตอนนั้นผมดื่มสุราด้วยนะครับ
อืม
เวลาผมเป็นริดสีดวงเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่าเวลาดื่มสุราเนี่ย มันทำให้เกิดการอักเสบ
ครับ
ผมต้องลางานบ่อยๆคือเวลานั่งขอโทษนะนั่งได้แค่แก้มก้นไม่ซ้ายก็ขวานั่งเต็มไม่ได้
อืม
เพราะอักเสบผมเป็นแบบกีบมาไฟ
อ๋อ
เป็นแบบกีบมาไฟทรมานมากนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้า
ที่เขาบอกว่ายืนแล้วลมมันเย็นนั่นนะฮะ
ครับอยากจะบอกว่าทุกท่านถ้ามีลูกบอกลูกบอกหลานเลยนะครับดื่มน้ำเยอะๆทานผักมากๆ ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ
ครับครับอ้าวเสร็จแล้ว
<laughs> แล้วก็ครับเพราะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้เราหลีกหนีจากการเป็นริดสีดวง
เสร็จแล้วว่าจากริดสีดวงธรรมดามันลุกลามใหญ่โตไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
จนอาการรุนแรง
เพิ่งมาเป็นมีอาการรุนแรงเมื่อปี54ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คือการเป็นริดสีดวงของผมเนี่ย มันเป็นตั้งแต่20กว่าเนี่ยมันจะเป็นหายหายพอเรารู้ว่าทานเหล้าเนี่ยมันจะทำให้มีอาการ
อืม
เราก็หยุดผมก็เลิกเหล้าเลิกบุหรี่หมดตั้งแต่อายุ 30แต่
อืม อ่าฮะ
ใช่ว่าเราเลิกแล้วอาการอักเสบจะไม่มีนะครับ
อืม
มันก็ยังมีเป็นบางครั้งไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรการอักเสบเนี่ย
ครับครับ
พออักเสบปุ๊บเราก็ ไปทำงานไม่ได้ต้องลางาน 2-3 วันนะจะซื้อพวก ยาสอด
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วพอช่วงที่มันจะมีอาการหนักเนี่ยมันจะมีอาการลักษณะแบบเหมือนกับเราท้องเสีย เราจะมีอาการเหมือนท้องเสียประมาณ1 อาทิตย์ คือถ่ายบ่อย
โอ้โห เสียเป็นอาทิตย์เลยเหรอฮะ
ครับท้องเสียคือมันไม่ใช่ท้องเสียแบบเหลวนะฮะคือไม่ใช่เป็นน้ำโจ๊กอะไรงั้น
เอ่อ
คือแบบเป็นของเหลว ถ่ายเหลว
อืม
ถ่ายเหลวเนี่ยแต่ว่ามัน ผมจะถ่ายอยู่เนี่ยวันนึงเนี่ยนะฮะประมาณ 4-5 ครั้ง
โอ้โห
วันละนะครับเป็นอยู่ประมาณ1 อาทิตย์
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะอาจารย์ครับเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันฮะปกติเป็นริดสีดวงเนี่ยก็คือถ่ายจะแข็ง นี่แสดงว่ารุนแรงมาก
อ๋อไม่อะค่ะคือถ่ายเหลวก็ทำให้เป็นริดสีดวงได้เพราะมันเกิดการระคายเคือง
อ๋ออ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถ่ายเหลวนะฮะก็พึงสังวรว่าอาจจะเป็นริดสีดวงขั้นรุนแรงอย่างของคุณวีระได้
ครับผม ครับผมแต่ที่ผมพูดมาไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายแข็งนะหมายถึงว่าก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะถ่ายแข็งคือเราไม่ทานน้ำลักษณะถ่ายแข็ง
ครับครับ อืม
นะครับ อย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่าคนที่ไม่ทานน้ำเนี่ยเวลาร่างกายมันต้องการน้ำเนี่ยมันไม่รู้ไปเอาน้ำที่ไหนมันก็เอาน้ำจากอุจจาระเราเนี่ยฮะ
ครับ
เอาน้ำจากอุจจาระเราทำให้อุจจาระเราแข็ง
มันก็จะดูดซึมออกทางเส้นเลือดไอ้ลำไส้ใหญ่
ฮะ ครับ ครับตอนนี้ก่อนจะมาเกิดเหตุเนี่ยที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็คืออย่างที่ว่า
ถ่ายเหลว
หลังจากนั้น1อาทิตย์
ครับ
หลังจากนั้น1อาทิตย์ตอนนี้ก็ถ่ายทุกวันเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายแบบกระปิดกระปอยฮะ ถ่ายเหลวฮะถ่ายเหลวแต่นิดหน่อยไม่เหมือนอาทิตย์แรกอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย นะครับ จะถ่ายแบบกระปิดกระปอยแต่ปวดบ่อย
เหมือนขี้นกอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แต่เหลวนะฮะแต่เหลวไม่แข็ง
อ่าฮะ
เสร็จแล้วผมก็ มีอาการแบบ คือจะเบ่งให้มันออกเยอะอ่ะ
แต่เบ่งไม่ได้ไม่ออก
ใช่ไหม เบ่งแล้วมันถ่วงที่ทวารนะ มันเหมือนมีอะไรแบบมันหนักๆถ่วงๆอยู่เงี้ย แล้วมันจะ
ปวดหน่วงหน่วง
ใช่ครับใช่ครับจะปวดแบบหน่วงๆตรงทวารผมก็
ครับ
ไม่เบ่งแฟนบอกอย่าไปเบ่ง ผมก็ไม่เบ่ง
อ่า
นะฮะเคยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า อย่างนี้อาจจะเป็นริดสีดวงนะ ไปผ่าตัดไหมผมบอกผมไม่ผ่าครับเพราะว่าถ้าเกิดผ่าเนี่ยผมเคยเห็นว่าคนที่ผ่าแล้วริดสีดวงกลับมาเป็นอีกผมก็เลยไม่ผ่า เสร็จแล้วอาการเนี่ยมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วมีอาการเสียวแป๊บด้วยนะครับที่ตรงทวารเราฮะเสียวแป๊บมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเป็นนะอาการนี้ผมก็เอ๊ะไม่ดีแล้วผมก็กลับไปหาคุณหมออีก
อืม มีก้อนเนื้ออยู่ในนั้นแล้วล่ะ
ครับก็ไปนัดผ่าตัดเลย
นะ ผ่าตัดเลยเพื่อจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็ง
ใช่ครับ
นะฮะ
พอตัดมาแล้วปรากฏว่า คุณหมอบอกว่า2 หรือ 3 ระยะ
ระยะที่สองหรือสามละ
ครับ ผมก็เฉยๆผมบอกว่าคุณหมอผมคุณหมอบอกกลัวไหมผมไม่กลัวเป็นมะเร็งเนี่ยมันเหมือนกับโรคสามัญประจำบ้านใครๆก็เป็นได้
โอ
นะครับใค้รๆก็เป็นได้ผมไม่เฉย
โอ้ทำไมจิตใจคุณเข้มแข็งจังเลยนะฮะ
ผมไม่เฉยผมไม่กลัวเพราะว่าโรคทุกโรคอะฮะมันก็เหมือน โรคสามัญประจำบ้านนะใครๆก็เป็นได้บางทีคนไม่เป็นมะเร็งตายก่อนเราก็ยังมีเลย
คุณหมออธิบายไหมครับว่าขั้นตอนการรักษาจะทำยังไงต่อไป
ต้องผ่าตัดแล้วครับตอนนี้
อ่า
ผ่าตัดใหญ่เลย
อ่า
บอก ผม บอกคุณหมอบอกว่ามันต้องอดอาหารนะฮะ
อืม
อดอาหารเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะผ่าตัด
ครับ
ผมบอกรีบเลย
อ่า
ไม่รอช้าเลยครับ
ผ่าตัดทำต้องทำใช้เคมีบำบัดอะไรด้วยไหม
ไม่ฮะไม่ครับ
ตัดอย่างเดียว
ครับผ่าตัดออกมาก่อนพอผ่าตัดมาผมก็อยู่ห้อง ICU 2 วัน
ครับ
นะครับมัดผมแบบตาสังเลยกระดิกตัวไม่ได้เลยมีสายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะครับเสร็จแล้วพอผมออกมาจากห้อง ICU คุณหมอก็มาบอกว่า ตัดออกมาเนี่ยเท่าลูกไข่ไก่
ไข่ไก่เลย
เขาลูกไข่ไก่เลยฮะตรงทวารไม่ได้บอกครับเบอร์
เบอร์อะไรบอกไหมฮะ
1เบอร์ 0ไม่ได้บอก ลูกใหญ่มากเลย
เออ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าคว้านไปหมดเลยนะครับตอนนี้รูดซิปปิดทวารแล้วไม่มีทวารแล้ว นะครับแล้วก็ตัดลำไส้เนี่ยขึ้นไปอีก
กี่
ผมจำไม่ได้แต่ว่ากลับมาต่อไม่ได้แล้วต้องถ่ายหน้าท้อง
โอ
ต้ลอดชีวิต ผมบอกดีนะไม่ต้องใช้ห้องน้ำเลย มันก็ดีอย่างหนึ่งนะไม่ต้องใช้ห้องน้ำเราไปไหนไม่ต้องห่วง เนี่ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ต้องมีกระเป๋าโดเรมอน
ไม่ต้องฮะ
ไหมฮะมีกระเป๋า
ตอนนี้เป็นถุงไม่ใช่โดเรมอน <laughs> อันนี้เปิดออกเมื่อเวลาจำเป็น
เออแต่คือจิตใจของคุณวีระดีมากแต่ก็คือตัดแล้วหายเลยไหม
ครับ ตัดแล้วก็คือว่าคุณหมอจะนัดบอกว่า อันนี้ตัดแล้วนะคุณหมอบอกว่าคุณวีระโชคดีนะ
อืม
ชิ้นใหญ่ที่เรามาตรวจเนี่ยเป็นแค่ระยะที่1เอง
ครับ
โชคดีจากที่ไปตรวจดูชิ้นเล็กๆนะว่า2หรือ3แต่พอมาดูชิ้นใหญ่ทีหนึ่งอ้อระยะที่ 1ก็เสร็จแล้วก็นัดอีก3เดือนให้ผมไปหาคุณหมอที่ทำเกี่ยวกับเคมีบำบัด
อืม ครับ
นะก็นัดอีก3เดือน หลังจาก3เดือนผมก็ ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เจาะเลือดต้องเจาะเลือดก่อนนะชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วดูผลปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า คุณวีระตอนที่ผ่าตัดน่ะมีค่าของมะเร็งอ่ะ7
อ่าฮะมีค่าอยู่ที่ 7
อยู่ที่ 7 นะครับเสร็จแล้วหลังจาก
ไอ้ tumor marker นะฮะ
พอมาเจาะนี่มาดูปุ๊บเหลือแค่2คุณวีระไม่ต้องให้คีโมไม่ต้องใช้แสง
อ่า
นะ ผมก็ตั้งใจผมจริงผมนึกในใจนะฮะ ถ้าคุณหมอให้ผมก็ไม่เอา เพราะผมเคยได้ยินอาจารย์เคยพูดว่าการให้คีโมหรือเคมีบำบัดเนี่ย มันดาบสองคมฮะมันไปฆ่าเซลล์ที่ดีด้วยแล้วก็เซลล์ร้ายด้วยเพราะนั้นร่างกายเราก็จะ
อืม
weak นะเมื่อร่างกายเรา weak ในนี้เราจะทำอะไรมันก็จะลำบากกว่าจะฟื้นมาต้องใช้เวลา
แล้วตอนนี้ที่เป็นเนี่ย
เขาบอกว่า
คุณวีระทานแบบไหนฮะ
ก็ทานผมทานครั้งละ2แล้วก็ทานน้ำมังคุดด้วย
ครั้งละ2เม็ด2 แคปซูล
ครับ ครับวันละ3เวลา
วันละ3เวลาแล้วก็พร้อมกับน้ำมังคุดด้วย
บางครั้งก็4 เวลา ครับ น้ำมังคุดนี่บางทีผมก็ คือทานหนึ่งซองเนี่ยใน1วันเนี่ยผมอาจจะดื่มทีเดียวหรือว่าแบ่งดื่มแต่วันละหนึ่งซอง
แบ่งกันดื่มได้ อ่าฮะ
แล้วก็ดื่มแล้วก็ทานแคปซูลด้วย
ตอนนั้นเนี่ยเป็นขั้นที่1อยู่
ควบคู่กัน ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาก็ประมาณ6เดือน
ครับ
เกือบ6เดือนได้
ครับ
ผมเรียนถามว่าอย่างคนที่เป็นมะเร็งอย่างนี้เนี่ย ทานเข้าไปแล้วมันจะไปช่วยทำอะไรกับร่างกาย เพราะว่า จริงๆแล้วยังเหลือคือเหลือความเป็นค่าของมะเร็งอยู่เล็กน้อยที่ยังสงสัยกันอยู่
ครับ คือผมเชื่อว่า เซลล์มะเร็งมันคงเอาออกไม่หมดอะ
ครับ
นะฮะโอกาสที่ ร่างกายของเราเมื่ออ่อนแอมันก็จะลามปามขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันก็จะกลับมาใหม่ที่เรา recurrence นะครับ
ครับ
แคปซูลของเรานะฮะสิ่งที่ชัดเจนที่สุดการทดสอบของเราก็พบว่ามันไปเอาอีกแล้วนะฮะที่งงอีกแล้วนะฮะ เพิ่มเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า TH17
ครับ
นะครับ สูงมากเลยเพิ่ม TH17 สูงมากแล้วก็เพิ่ม
อืม
TH1
ครับ
ก็2เท่านะครับ
อืมฮึ
ข้อมูลในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษ ใน 4-5 ปีที่ผ่านมา เป็นที่ยืนยันว่า TH17 ในร่างกายของเราเนี่ย สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ 100% นะครับ 100% แล้วจริงๆก็ทดสอบกับหนู
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็มีความพยายามอย่างยิ่งที่สร้าง TH17 ขึ้นมา เพาะ TH17 ขึ้นมาโดยการเอาจีนมนุษย์เนี่ยฝังเข้าไปในแบคทีเรียหรือเชื้อรา
ครับ
และให้แบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันขยายตัวอย่างรวดเร็วเพื่อจะสร้าง
อืม
TH17
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำ TH17 ให้มันบริสุทธิ์
แล้วก็ฉีด
แล้วก็ทำเป็นวัคซีนหรือเป็นยารักษามะเร็ง
อ่าฮะ ครับ อืม
ซึ่งช่วงระยะเวลาเนี่ยต้องใช้3ปีถึง5ปีนะครับคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ที่เท็กซัส
ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัล นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นไปในปีนั้นไปนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เราพบด้วยความประหลาดใจก็คือว่าจริงๆไม่ได้ความประหลาดใจด้วยความดีใจก็คือว่า เราเองเราให้คนกินขีด4แคปซูลต่อวัน
อืม
ร่างกายของเราสร้าง TH17 ขึ้นมา5เท่าในเวลา15วัน
ทั่วไปทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดนะฮะข้อมูลก็
อืม
ที่เข้าไปในห้องแลบเรานะฮะให้กิน4แคปซูลต่อวันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
นักวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาเขาพยายามที่จะเพาะ TH17 ให้ออกมาให้คนใช้
อ่า
เป็นยาซึ่งใช้เวลาผมว่ากว่าจะเสร็จเนี่ยก็คง3ปี5ปี
ครับ อืม
แล้วก็คงแพงมากมายมหาศาล
ครับ
ของเรากิน4แคปซูลต่อวัน TH17 เพิ่มขึ้นมา 500% ในวันที่ 15ผมอยากจะเรียนว่าไอ้ข้อมูลที่เราพบอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
มันทำให้เรามีความมั่นใจมากว่าสิ่งที่เราให้ผู้บริโภคได้ใช้ไปเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
ครับ
มันไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันนี้แต่เนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราพูดได้แต่เพียงว่า เราเพิ่ม ชีวิต
ชีวิต
ให้กับเวลา นะฮะโปรดฟังให้ดีนะฮะนึกตามไปนะเพิ่มชีวิตให้กับเวลา แล้วเราเริ่มเพิ่มเวลาให้กับชีวิต
อ่า
และเราเนรมิตชีวิตให้ใหม่ครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ เดี๋ยวคุณวีระวันที่11จะไปตรวจ
ครับผม ครับผม
นะครับยังไงฝากกลับมาคุยกันอีกครั้งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณวีระครับ